หนึ่งนาทีนี่พารอบโลกได้เลยนะครับ ล่าสุดนี่ รัสเซียถูกบอกว่าเป็นประเทศที่ใช้สารกระตุ้นให้นักกีฬาโอลิมปิกเขาสูงที่สุดในโลก ผลสอบสวนออกมาแล้วครับ บอกว่ารัสเซียนี่ให้นักกีฬาพันกว่าคนของเขาใน สามสิบ องค์กรกีฬาเนี่ยใช้ยาใช้สารกระตุ้น ตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบห้า โอลิมปิกที่ลอนดอนนั่นแหละครับ เป็นหลักสำคัญเลย ถ้าจริงเนี่ยจะทำยังไงล่ะ เหรียญทองที่ให้ไปแล้วเนี่ยจะคืนได้ไหม มีการนับย้อนหลังกันไปหรือเปล่า นี่เรื่องใหญ่ครับ ข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งเกี่ยวกับรัสเซียเหมือนกัน ประธานาธิบดีโอบามาบอกว่าสั่งให้มีการสอบเลยครับว่า มีการใช้เทคโนโลยีแฮกใช้มือไอทีสุดยอดของรัสเซียเนี่ยมาแฮกกระบวนการเลือกตั้งถึงขั้นเข้าไปแทรกแซงทำให้ผลการเลือกตั้งออกมาอย่างที่เป็นหรือเปล่า เพราะว่ามีรายงานลับ ซี ไอ เอ บอกครับบอกว่ารัสเซียเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาแฮกระบบคอมพิวเตอร์ในการหย่อนบัตรของสหรัฐครั้งล่าสุดนี่แหละ จนกระทั่งทำให้ทรัมป์ได้ชัยชนะ จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าจริงถามอีกครับว่าแล้วจะย้อนหลังได้เหรอผลเลือกตั้งของสหรัฐนี่จะเปลี่ยนแปลงได้หรือถ้ายืนยันมั่นเหมาะว่ารัสเซียอยู่เบื้องหลัง นี่ก็เป็นคำถามใหญ่ของข่าวใหญ่วันนี้ ตัวทรัมป์เองบอกว่า happy ครับที่ Time Magazine ประกาศตัวเองเป็น Person of the Year แต่หงุดหงิดหน่อยทำไมไม่เรียก Man of the Year เขาเป็น Man ครับเขาชอบคำว่า Man ไม่ชอบคำว่า Person ทรัมป์บอกว่าเนี่ยสหรัฐตอนนี้ใช้คำว่า political correctness คือพูดอะไรจะต้องเหมาะเจาะจะต้องมีมารยาทจะต้องมีกติกา ไม่เห็นจะจำเป็นเลย ก็เรียก Man of the Year นี่เขาอยากเป็น Man of the Year แต่ใครที่ดูปก Time Magazine ฉบับนี้เนี่ยมีบางคนตั้งข้อสงสัยครับว่าดูให้ดีนะ Time แกล้งทรัมป์หรือเปล่า เพราะว่าดูเนี่ยตัว M เนี่ย Time เนี่ยตัว M เนี่ยเหมือนกับมีเขาสองข้างให้กับทรัมป์ก็มีคนตีความกันทุกรูปแบบแหละครับ แต่ว่าล่าสุดมีคนตั้งคำถามทรัมป์บอกว่านี่เห็นบอกว่าคุณเป็นประธานาธิบดีแล้วคุณยังจะเป็นโปรดิวเซอร์รายการดังที่คุณเคยดังมาก่อนเนี่ย Celebrity Apprentice ที่ทรัมป์เป็นพระเอกแล้วบอกว่า you are fired ทรัมป์บอกว่าเป็นประธานาธิบดีก็ยังเป็นผู้กำกับรายการ Variety หรือว่า Live Show หรือว่าเป็น Reality Show ที่ตัวเองดังมาก็ได้ เอ๊ะอย่างนี้ประธานาธิบดีไม่ต้องทำงานที่ทำเนียบขาวเหรอครับ สามารถมาทำรายการทีวีได้ปกตินะครับ คนไทยบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวสมัยคุณสมัครสุนทรเวชเนี่ย ก็ยังมีประเด็นเลยครับว่าทำรายการชิมไปบ่นไปทางทีวีแล้วเป็นนายกรัฐมนตรีได้พร้อมกันหรือเปล่า ที่นั่นไม่รู้เขาต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่าครับ แต่นี่คือหนึ่งนาทีวิ่งรอบโลก ล่าสุดครับ วันนี้วันเกิดร้อยปีของเคิร์กดักลาสดาราฮอลลีวูดคนดัง ใครที่อยู่รุ่นเบบี้บูมเมอร์จำเคิร์กดักลาสได้ สุดยอดครับหนึ่งร้อยปีวันนี้เคยพูดไว้ประโยคหนึ่งโดดเด่นมาก บอกว่าถึงแม้อายุมากแล้วเนี่ย I don't think about death, I think about life. ผมอายุมาก ผมไม่เคยคิดถึงความตายเลย ผมคิดแต่การมีชีวิตอยู่ อยู่ให้ดีที่สุดของทุกวัน ตื่นเช้าขึ้นมาขอบคุณพระเจ้า วันนี้กลับมาอีกหนึ่งวันแล้วครับ หนึ่งนาทีรอบโลกแล้วครับ สวัสดีครับ